เคยได้ยินไหมครับว่ากินทุเรียนเยอะแล้วทำให้ตายได้ อะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่การกินทุเรียนแล้วจะทำให้ตายนั้นทุเรียนเป็นผลไม้ที่อร่อยออกจะตายแล้วก็ดูว่าไม่น่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพมากขนาดนั้นนะครับมีงานวิจัยครับจากประเทศอังกฤษครับในวารสาร Sage Open Medicine Case Report ครับเขาบอกว่ามีผู้หญิงวัย 79 คนหนึ่งกินทุเรียนเยอะมากเป็นระยะเวลาติดต่อกันประมาณแค่ 2-3 วันเองอะแล้วเขาเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันขึ้นมาพอไปเข้าโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอก็เลยตรวจร่างกายตรวจเลือดออกมาเจอค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงจนเกินไปครับค่าโพแทสเซียมคืออะไรค่าโพแทสเซียมคือสิ่งที่ทำให้ไตทำงานหนักเพราะว่าจะต้องขับสารโพแทสเซียมออกจากร่างกายและเมื่อไตทำงานหนักก็เลยทำให้หัวใจเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ครับร่างกายมนุษย์เราสามารถรับค่าโพแทสเซียมได้แค่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นเองครับแต่ทุเรียน1ลูกเอาแค่ไซส์ประมาณ3โลนะครับมีปริมาณโพแทสเซียมอยู่ประมาณ 13,000 กว่ามิลลิกรัม คิดดูร่างกายต้องใช้เวลาประมาณ4วันครึ่งในการขับโพแทสเซียมจากทุเรียน1ลูกออกไปอ่ะมันเนี่ยแหละเลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการไตวายหรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันได้ครับผมดังนั้นแล้วใครที่รักใครที่ชอบการทานทุเรียนเหมือนผมอาจจะต้องแบ่งหน่อยนึงวันนึงอาจจะทานได้แค่เม็ดเดียวหรือพูเดียวประมาณนั้นนะครับ